สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ไม่แล้วค่ะ เสียงแก้วเจ้ายายดอก ชาแนล ชาแนล คนมักอ้าง คนมักอ้าง คนสวยบ่บรรยะบรรยังค่ะ เนี่ยค่ะ อาหารญี่ปุ่นนานๆจะอวดที่ขี้ข้าน นี่ค่ะ มื้อนี้ก็มีอย่างก็ไข่ตุ๋นค่ะ ไข่ตุ๋น สามีไม่แดกหมูนะคะ ไม่ทานค่ะ ไม่รับประทานหมู ข้างล่างหมูทั้งนั้นค่ะ ข้างบนเป็นกุ้ง ผสม ข้างล่างหมูผสมกุ้ง ข้างบนกุ้งค่ะ กุ้ง กุ้ง สามีไม่กินกุ้ง ไม่กินหมูค่ะ อันนี้ก็อันโอยากุด้ง จักว่าแปลว่าหยังดอก แต่อันยายดอก ความเข้าใจของยายดอกเด้อ อันไก่กับไข่พะนันแม่กับลูก โอยากุด้งว่าซั่น อันแม่กับลูกนะ ต้องถามน้องสโหนกับคุณกนิกาทีวีกับสโหน สาวไทยอินเจแปนเด้อ แล้วก็อันแมวนอนนอนแมว หยังก็อันคู่ฝงคู่ฝน อันฮอกไกโดพุ้นละ พวกออกสร้างทั้งหลายค่ะ ชาวบ้าน ออกสมะ สอนยายดอกนั่นเด้อค่ะ ยายดอกความเข้าใจแต่ว่าบ่เป็นค่ะ โอยากุด้งคือหยัง เว้าถืกบ่ อันกะปลาไหลย่างค่ะ ปลาไหลย่าง อุนางิพะนะ อุนางิ อุนางิ <laughs> ยายดอกบ่กินเด้นี่ แต่น้อยๆ เอิ้นกินอยู่บ่อยากเว้า อันใหญ่มา อันบ่แม่นใหญ่มาดอกค่ะ เป็นเด็กน้อยมึนเนาะ บ่อยากเว้า บ่อยากเว้า ไปเอาอันจับอยู่หลังวัดมาให้อีพ่อกิน คั่วเองพร้อม เห็นหยังก็บ่ต้องพากนะจ๊ะ <laughs> บ่กินเลยแต่มื้อนั้น โอ้ยเนาะค่ะ อันกับเอื้อยกลับมาจากโรงเรียนพากันกิน กินจนหมดแล้ว อีแม่บอกว่าเป็นปลาไหลเท่านั้นล่ะ ไม่ต้องพากนะคะ คืออะไรออกอะไร ประมาณนี้ค่ะ คนญี่ปุ่นกินซ้ำนี่ล่ะ นี่กินดีแล้วเนี่ย กล้าอ้างเลยว่ากินดีแล้วเนี่ย เอาซื่อๆล่ะ แค่นี้แหละเนาะ I love you, I love you, see you tomorrow, tomorrow I love you ทุกคนเด้อ มารักกัน เฮารักกัน เฮาก็รวยนำกัน เฮาบ่รักกัน เฮาก็บ่ได้หยังจากเพิ่นดอกจ้า I love you ซ้ำนี่ ซ้ำๆๆๆๆ นี่ เขาสิมาแล้วค่ะ I love you, see you นะคะ every people, everybody みなさん ว่านะ ว่าเซาๆ ของบ่เซาจักเทื่อ